สวัสดีครับ จากการที่ห่างหายไปตั้งนานนะกับการเปิดกาชานะครับ โอเค วันนี้ผมก็มีตั๋วกาชาอยู่ประมาณ 70 นะครับ ก็จะไปตามล่าหาธาตุพิเศษกันครับธาตุพิเศษในที่นี้ก็คือเป็นสายพลังนะครับ เดี๋ยวเป็นธาตุอะไรนะครับอ๋อธาตุมืดนะครับ ทุกคนเป็นแชรี่กระต่ายนาฬิกานะ โอ้โหเป็นสายพลังด้วยนะครับ ทุกคนโอ้โหความเร็วการโจมตีก็ปกตินะ ความเร็วเคลื่อนที่คือเร็วเลยครับโอ้โหใช้แร่น้อยนะครับทุกคนใช้แค่1,150นะ สุดยอดเลยครับ ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะดีนะครับ ในการเป็นตัวแทงนะอ๋อระยะโจมตีก็ใกล้อยู่นะครับ โอเคก็อยากจะสุ่มได้อยู่นะ70ตั๋วจะออกหรือเปล่าเพิ่มโอกาสด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวพิเศษอะไรอย่างตัวตัดแร่เหรอโอเคใช้งานได้อยู่นะครับ อารูบี้นี่ก็ผมก็จะขอเก็บไว้เปิด เดือนหน้านะครับทุกคนก็จะเป็นเดือนแห่งโคลาโบนะครับแบบการันตีไปเลยนะตอนนี้ก็ขอมาลุ้นแสงมืดก่อนนะครับธาตุมืดนะธาตุมืดตัวเดียวนะครับตัวนี้เลยอยากได้นะมาเป็นตัวชนนะครับ ระยะยืนมันจะใกล้กว่าตัวอดัมนะครับผมเลยตัดสินใจว่าเอ้ยอยากจะได้อดัมเอ้ยอยากจะได้ตัวธาตุมืดมันครับเป็นตัวชนนะครับเอาเพราะว่าอดัมเนี่ยมันยืนระยะมันอาจจะค่อนข้างไกลนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะ ก็จะไปตามล่าหาเลยละกัน3ครั้งปฏิหารครับทุกคน จะออกหรือเปล่าจะมาให้เฮหรือเปล่านะครับสำหรับตัวธาตุมืด แชรี่นาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนออกหรือเปล่า ฮึบโอ้โห สตีฟครับทุกคนใช้งานก็ผมไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับสำหรับตัวสตีฟนะก็จะใช้งานตัวปัจจุบันนะครับ ที่มันใช้งานได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นดุริยางค์บอสจระเข้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสตีฟก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับโอ้โหล็อกเก็ตเช้า อะไรครับเนี่ยโอ้โหใช้แร่ 1,100 เองเหรอเช้า แต่มันเป็นตัวที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนนะผมก็เคยใช้นะชาวมันก็โหดอยู่ในระดับหนึ่งนะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันไม่โหดแล้วอ่ะใช้งานไม่ได้นะครับ โหมันเป็นตัวเกลือครับทุกคน <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ย โคนี่อะไรครับเนี่ยโคนี่เล่นน้ำเหรออ่ะไปกันต่อเลยละกันยกเลิกอีกไหมเนี่ยยกเลิกหรือไม่ยกเลิกมันก็ไม่มานะ คือโอ้โหมูลมายากลเหลือ50ตั๋วนะครับยกเลิกสักหน่อยนะ2ครั้ง3ครั้งสุ่มครับ3ครั้งปฏิหารกับตั๋วกาชานะครับไม่ต้องเปลืองเพชรนะถ้าได้มานะโอเคถ้าไม่ได้ก็ต้องขอเบรกไว้ก่อนนะเพราะว่าเราจะต้องเก็บกักรูบี้ของเราไปเปิดในเดือนหน้านะครับเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว โอ้โหยังไม่ออกครับทุกคน อะไรครับเนี่ย จบแล้ว รถขนเกลือคว่ำหน้าบ้านอีกแล้วเลยเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็มาทำอุ้ยตัวนี้ใช้งานได้อยู่ครับผมจะเก็บตัวมันไว้ทำเป็น P100 นะครับไม่ใช่ไปใช้งานนะครับเอาไปทำเป็น P100 นะครับ เอาไปทำเพื่อแต้มกบนะเพื่อรับโบนัส ของในการฟาร์มนะครับทุกคน จะออกหรือเปล่ามาหน่อยเถอะธาตุมืดโอ้โหเจมโมซาร์เฮ้ยเหมือนผมแบบ เหมือนอยากจะสุ่มได้นะอ่ะ3 ครั้งนี่ไงตอนกระโดดหรือเปล่า มาหน่อยเธอธาตุมืดมาให้เฮหน่อย ได้มาก็คงจะยังไม่ปั้นแม็กนะครับเพราะว่ากบดำก็ต้องขอเก็บไว้สักปีนึงก่อนนะกว่าจะปั้นแม็กได้นะครับ โหเดนิสก็โอ้ใช้งานไม่ได้ครับทุกคนถ้าใช้งานได้ก็จะเป็นในเรื่อง buff อมตะนะครับทุกคนสำหรับเดนิสนะต้องเป็นร่าง8ดาว ultra นะครับ3 ครั้งจะมาหรือเปล่า คือ โอ้โห พิโก้ผมนี่กุมขมับเลยครับทุกคน โอ้สงสัยจะไม่ออกแล้วมั้งเนี่ยเหลือ4 รอบสุดท้ายเองนะครับ สายฟรีคงอยู่ยากแล้วล่ะ หรือว่าต้องเติมเปิด <laughs> ก็ โอ้โหอะไรเนี่ยตัวใช้งานไม่ได้เลยอ่ะขอบอสจระเข้ก็พอนะไม่ขอธาตุมืดนะ หลุดมาหน่อยเถิด โอ้ยเจ็บคอครับทุกคน มากันต่อนะ คือโอ้โหตัวใช้งานไม่ได้ครับทุกคน สุ่มไปเลยละกันไหนๆจะออกหรือไม่ออกนะเหลือ3 รอบสุดท้ายนะครับ จัดกันไป เราก็มาเปิดเพื่อจะหวังมารีวิวด้วยนะครับอยากจะรู้นะว่า โหอะไรเนี่ยแดนธาตุไฟนะครับทุกคนมีคอมโบตัวหนืดด้วยนะแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับทุกคน เพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะโบราณแล้วนะครับสำหรับตัวแดนนะ รอบสุดท้ายจะออกหรือเปล่าโอ้โหฮิเมะเอามาให้บัฟวิ่งเหรอเนี่ยรอบสุดท้ายครับทุกคนยกเลิก3 ครั้ง2 ครั้งแล้วก็สุ่มครั้งที่3นะครับจะออกหรือเปล่าธาตุมืด รอบสุดท้ายแล้วนะ ออกมาหน่อยเถิดเพียง โอ้โหเลี้ยวหนักต่อไหมครับทุกคนโอเคครับก็เกลือยับเลยครับทุกคนตัวใช้งานไม่ได้เลยนะครับเอ้ยแต่บอสจระเข้ผมได้มาแล้วนี่ โอเคก่อนนะครับที่สุ่มมานะตัวใช้งานไม่ได้สักตัวเลยครับทุกคน <laughs> ตัวนี้ก็น่าจะย่อยทิ้งนะครับสำหรับตัวนี้ก็ต้องขอเก็บไว้ก่อนนะเอาไปสะสมไว้ทำเป็น P100 P100 นะครับ จะหาได้ก็ตัวนี้เหรอร่างนี้นะครับก็น่าจะหาได้อยู่นะเดี๋ยวลองไปดูในตำราอีกทีนึงนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็สุ่มมาใช้งานไม่ได้สักตัวนึงเลยครับโอ้โหตัวกาชาหมดเลยครับทุกคน เดี๋ยวก็จะเก็บไว้สุ่มกันต่อเลยละกันเดี๋ยวธาตุมืดก็ต้องตามล่ากันต่อไปนะครับทุกคน ถ้าใครสุ่มก็ขอให้โชคดีก็ขอให้สุ่มได้กันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวหลักๆเลยนะก็เป็นธาตุมืดนะครับกระต่ายนาฬิกาสักอย่างนี่แหละเป็นสายพลังนะครับโอเคมันดีตรงที่ใช้แร่น้อยมากเลยนะครับก็ถ้าใครได้เนี่ยผมแนะนำนะไม่ต้องใส่เกียร์ลดแร่เลยจะดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าแร่มันใช้งานค่อนข้างจะน้อยนะ ช่องกลางเนี่ยก็ สายแห่งการป้องกันเลยครับทุกคนแล้วก็ช่องท้ายก็กระเป๋า skill นะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เกียร์นี่ก็ผมยังไม่แนะนำให้ทำการสุ่มนะครับเพราะว่า เดี๋ยวค่อยไปสุ่มเดือนหน้า แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า โอกาสของเลียวนาเนี่ยมันออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นของในรอบเกียร์ collabo นะ เกียร์เลียวนาก็สามารถหลุดมาได้อยู่นะครับแต่ ก็ ไม่ว่ากันนะครับถ้าใครอยากได้ก็สุ่มนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณครับ